สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังกันด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยคุยกับโต๊ะนะครับ มีแนวทางฟุตบอลนะครับมาแนะนำด้วยกันทั้งหมดนะครับ 7 คู่สำหรับค่ำคืนนี้นะครับจากศึก คัดฟุตบอลโลกนะครับประจำวันที่ 4 กันยายน 2568 นะครับสำหรับ 7 คู่ในค่ำคืนนี้เนี่ยที่คุยกับโต๊ะนำมาให้นะครับ ก็จะเป็น คู่แรกเนี่ยเป็นบัลแกเรียพบกับสเปนนะคู่ที่ 2 เป็นเนเธอร์แลนด์พบกับโปแลนด์นะคู่ที่ 3 เป็นสโลวาเกียพบกับเยอรมนี นะคู่ที่4เนี่ยเป็นลิกเตนสไตน์พบกับเบลเยียมนะครับและคู่ที่ 5 เป็นอาร์เจนตินาพบกับเวเนซุเอลา นะครับ คู่ที่6เนี่ยเป็นโคลัมเบียพบกับโบลิเวียนะครับคู่ที่ 7 ในค่ำคืนนี้เนี่ยเป็นบราซิลพบกับชิลีนะครับก็เตะตั้งแต่ 01:45 นะครับและคู่สุดท้ายเนี่ยเตะตอน 7:30 ของวันพรุ่งนี้นะครับอาร์เจนตินากับโคลัมเบีย นะครับเตะตอน 6:30 นะครับ ก็ก่อนเราจะไปรับชมนะครับคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สำหรับคู่แรกนะครับในศึกคัดฟุตบอลโลกนะเป็นบัลแกเรียพบกับสเปนนะครับตอนเวลา 01:45 นะครับบัลแกเรียเนี่ยฟอร์มการเล่นนะครับก็ต้องบอกว่าไม่ได้ดีเลยนะครับ5นัดหลังเนี่ยยังไม่สามารถชนะใครได้เลยนะครับ ส่วนทางฝั่งของสเปนนะครับ5นัดหลังที่ผ่านมาเนี่ยก็เจอศึกค่อนข้างหนักนะครับเจอกับเนเธอร์แลนด์ไป2รอบ นะครับเจอกับฝรั่งเศสไป1รอบและเจอโปรตุเกสไป1รอบนะครับสำหรับ5นัดหลังที่ผ่านมาเอาชนะได้ถึง2นัดนะครับและ กับทีมใหญ่ก็เสมอกันไปนะครับไม่ถึงกับขั้นแพ้นะครับสำหรับสเปน และสำหรับค่ำคืนนี้นะครับในคู่แรกเนี่ย แฮนดิแคปนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นสเปนนะครับ บุกไปต่อ บัลแกเรียนะครับอยู่ที่ 0.25 นะครับซึ่งแฮนดิแคปเนี่ยแปลกมาก นะครับเนื่องจากตอนแรกเนี่ย เปิดออกมาให้สเปนต่อถึง 2.25 นะครับแต่อยู่ดีเนี่ยไหลลงมาหวบๆนะครับเหลือเพียงแค่ 0.25 เท่านั้นนะครับทำให้คุยกับโต๊ะเนี่ยแนะนำเป็นเชียร์บอลต่ออย่างสเปนมากกว่านะครับเนื่องจากตอนแรกเนี่ยแฮนดิแคปค่อนข้างสูงนะครับ2ถึง 2.5 หรืออาจจะเป็น 2.75 เลยด้วยซ้ำนะครับซึ่งไหลลงมาเหลือเพียงแค่ 0.25 เท่านั้นนะครับทำให้คาดการณ์ได้ว่าคนเนี่ยน่าจะมองว่าถ้าต่อถึงขนาดนั้นนะครับอยู่บัลแกเรียเนี่ยน่าจะโอเคกว่านะครับแต่ว่าแฮนดิแคปตอนนี้เนี่ยไหลลงมาแล้วนะครับทำให้คุยกับโต๊ะเลยมองว่าการอยู่กับสเปนเนี่ยตอบโจทย์มากที่สุดแล้วล่ะครับ ส่วนคู่ที่2นะครับก็ต้องบอกว่าเหมือนเป็นบิ๊กแมตช์เลยนะครับเพราะเป็นการพบกันระหว่างเนเธอร์แลนด์กับโปแลนด์ครับหรือว่าฮอลแลนด์พบโปแลนด์นะครับอาจจะเป็นชื่อ ประเทศที่ทุกคนอาจจะคุ้นหูมากกว่านะสำหรับฮอลแลนด์นะครับ ก็ต้องบอกว่าสำหรับคู่นี้นะครับจากฟอร์มการเล่น5นัดหลังที่ผ่านมานะครับเนเธอร์แลนด์เนี่ย5นัดหลังยังไม่แพ้ใครนะครับ ส่วนโปแลนด์เนี่ยชนะ3นัดแพ้2นัดนะครับ ก็สำหรับ ฮอลแลนด์นะครับหรือว่าเนเธอร์แลนด์เนี่ยมีการเตะไปแล้วนะครับในช่วง ต้นปีที่ผ่านมานะครับกับการเก็บคะแนนแบ่งกลุ่มคัดฟุตบอลโลกนะครับเล่นไป2นัดนะครับก็ชนะฟินแลนด์ไป1นัดนะครับและก็ชนะทางฝั่งของมอลตาไป1นัดนะครับส่วนโปแลนด์เนี่ย ต้องบอกว่าเตะไปแล้ว3นัดนะครับชนะ2นัดแพ้1นัดนะครับก็ชนะมอลตามา1นัดนะครับชนะโมโดวามา1นัด นะครับแล้วก็ไปแพ้ให้กับฟินแลนด์มานะครับในนัดล่าสุดที่ผ่านมาหลังจากเก็บคะแนนไปนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นเหมือนบิ๊กแมตช์จริงๆสำหรับคู่นี้นะครับและตามแฮนดิแคปเนี่ยเป็นฮอลแลนด์นะครับเปิดบ้านนะครับต่อ โปแลนด์อยู่ที่ 1.75 นะครับตามทรรศนะฟุตบอลนะครับคุยกับโต๊ะเนี่ย แนะนำนะครับให้เลือกเชียร์บอลรองอย่างโปแลนด์มากกว่า นะครับเพราะเนื่องจาก ทีมใหญ่ทั้งคู่นะครับแต่ว่า ฮอลแลนด์เนี่ยรู้สึกว่าจะเปิดบ้านต่อ โปแลนด์สูงเกินไปหน่อยนะครับถึง 1.75 นะครับ คือถ้าจะให้เข้าเป้าเนี่ยฮอลแลนด์ต้องยิงอย่างน้อย2ลูกนะครับซึ่งผมมองว่าค่ำคืนนี้เนี่ย ทางฝั่งของโปแลนด์ก็ต้องการแต้มนะครับเนื่องจากเล่นไป3นัดแล้วนะครับชนะ2นัดแพ้1นัดนะถ้าเทียบกับเนเธอร์แลนด์ที่ เตะไปเพียง2นัดเนี่ยแต่ชนะ2นัดนะครับและทั้ง2นัดเนี่ยยังไม่เสียประตูเลยนะครับทำให้มีผลได้เสียอยู่ที่ บวก10นะครับสำหรับสกอร์ นะครับทำให้ผมมองว่าค่ำคืนนี้เนี่ยโปแลนด์ก็น่าจะเดินหน้าเต็มกำลังเพื่อหาแต้มนะครับทำให้ มองว่าเนเธอร์แลนด์ที่ต่อสูงถึง 1.75 เนี่ยอาจจะเป็นอะไรที่ทำให้โปแลนด์ได้เปรียบในค่ำคืนนี้นะครับ ส่วนคู่ที่3นะครับก็เป็นสโลวาเกียพบกับเยอรมนีนะครับสำหรับคู่นี้เนี่ยเตะเวลา ตี 1:45 นะครับก็ต้องบอกว่า ฟอร์มการเล่น5นัดหลังที่ผ่านมาของทั้งคู่นะครับไม่ได้ดี ต่างกันเลยนะครับสำหรับสโลวาเกียนะครับก็ชนะ1นัดเสมอ1นัดแพ้3นัดนะครับและเป็นการแพ้3นัดมาติดต่อกันนะครับโดยการที่ไปแพ้ให้กับอิสราเอลมา1-0นะแพ้ให้กับกรีซมา4-1และไปแพ้ให้กับ สโลเวเนียมา1-0นะครับส่วนทางฝั่งของเยอรมนีนะครับชนะ1นัดเสมอ2นัดแพ้2นัดนะครับเป็นการแพ้มา2นัดติดเช่นเดียวกันแต่เพียงแค่ว่าเป็นทีมใหญ่แค่นั้นเองนะครับกับ การที่ไปแพ้ให้กับฝรั่งเศสมา0-2นะครับและไปแพ้ให้กับโปรตุเกสมา1-2นะครับในด้านแฮนดิแคปคู่นี้เนี่ยเป็นเยอรมนีนะครับบุกไปต่อสโลวาเกียนะครับอยู่ที่ 1.25 นะครับตามทรรศนะฟุตบอลนะครับคุยกับโต๊ะเนี่ยแนะนำให้เลือกเชียร์บอลต่ออย่างเยอรมนีนะครับเนื่องจาก ทีมที่เขาแพ้เนี่ยก็ต้องยอมรับว่าแพ้ทีมใหญ่จริงๆอย่างโปรตุเกสนะครับหรือว่าทางฝั่งของฝรั่งเศสนะครับ ซึ่ง ตอนเตะตอนนั้นนะครับเป็นช่วงที่โปรตุเกสเนี่ยอยู่ในช่วง top form เลยนะครับก็อาจจะทำให้มีโอกาสแพ้มาบวกกับเยอรมนีเนี่ยมีการเปลี่ยนถ่าย นักเตะสายเลือดใหม่นะครับ อย่างล่าสุดตอนนี้เนี่ยรายชื่อที่ติดเข้ามานะครับก็จะเป็น กองหน้าคนใหม่ของนิวคาสเซิลนะครับอย่างนิก วอเตอร์โมเดอร์นะครับก็ต้องบอกว่าน่าสนใจจริงๆสำหรับคู่นี้ในค่ำคืนนี้นะครับยังไงคุยกับโต๊ะก็แนะนำเป็นบอลต่ออย่างเยอรมนีมากกว่านะครับ สำหรับคู่ที่3และคู่ที่4ในค่ำคืนนี้เนี่ยเป็น ลิกเทนสไตน์พบกับเบลเยียมนะครับ สำหรับคู่นี้เนี่ยจากฟอร์มการเล่น5นัดหลังที่ผ่านมานะครับลิกเทนสไตน์ รับไม่ได้จริงๆนะครับกับการแพ้มา5นัดติดนะไปแพ้กับสกอตแลนด์มา0-4แพ้ให้กับเวลมา3-0นะครับแพ้ให้กับคาซัคสถานมา0-2นะครับแพ้ให้กับ มาโดเนียนะครับ0-3และแพ้ให้กับซานมาริโนนะครับ1-3ส่วนทางฝั่งของเบลเยียมนะครับ5นัดหลังที่ผ่านมาเนี่ยชนะ2เสมอ1แพ้2นัดที่แพ้เนี่ยก็แพ้ให้กับอิสราเอลมา1-0นะแพ้ให้กับยูเครนมา3-1แต่3นัดหลังล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ยถือว่าทำได้ดีนะครับเอาชนะได้2นัดเสมอ1นัดนะครับ ก็ชนะยูเครนมา3-0นะครับชนะทางฝั่งของ เมโดเนียมาเสมอกับเมโดเนียมา1-1นะครับและไปชนะเวลมา4-3ส่วนคู่นี้เนี่ยตามแฮนดิแคปนะเป็นเบลเยียมนะบุกไปต่อ ลิกเทนสไตน์นะครับอยู่ที่ 4.5 นะครับตามทรรศนะฟุตบอลนะคุยกับโต๊ะเนี่ยแนะนำให้เชียร์บอลต่ออย่างเบลเยียม นะครับ เพราะว่าลิกเทนสไตน์นะผมมองว่าสู้ไม่ไหวแน่นอนกับฟอร์มในระดับนี้นะครับที่แพ้ ทุกทีมเลยนะครับใน5นัดหลังที่ผ่านมานะครับทำให้ผมมองว่าเบลเยียมในค่ำคืนนี้เนี่ย น่ากลัวนะครับอยู่ที่ว่าเบลเยียมเนี่ยจะสามารถจบได้หรือเปล่านะครับเพราะว่ามีนักเตะคุณภาพชั้นนำอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นดอกู นะครับ เควินเดอะบอยนะครับหรือว่า ลูกากูก็ตามนะครับ และคู่ที่ 5 ในค่ำคืนนี้เนี่ยเป็นอาร์เจนตินพบกับเวเนซุเอลานะครับ สำหรับฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังที่ผ่านมานะครับอาร์เจนตินาใน ฟุตบอลโลกเมื่อ 2 ปีที่แล้วเนี่ยก็ได้แชมป์ไปนะครับกับจากการที่เอาชนะ ไปได้นะครับกับการได้แชมป์มาก็ถือว่าโอเค และ 5 นัดหลังที่ผ่านมาเนี่ยชนะ 4 นัดเสมอ 1 นัดนะครับ ส่วนเวเนซุเอลาเนี่ยชนะ 2 นัดแพ้ 3 นัดนะครับ ในด้านแฮนดิแคปเนี่ยเป็นอาร์เจนตินนะครับเปิดบ้านต่อเวเนซุเอลาอยู่ที่ 1.75 ตามทรรศนะบอลนะครับคุยกับโต๊ะเนี่ยแนะนำให้เชียร์บอลต่ออย่างอาร์เจนตินมากกว่านะครับเพราะว่าชื่อนี้การันตีอยู่แล้วนะครับกับแฮนดิแคปที่ไม่ได้สูงเกินไปผมมองว่าค่ำคืนนี้เนี่ยมีโอกาสที่จะเอาชนะทางฝั่งของเวเนซุเอลาได้อย่างแน่นอน นะครับและคู่ที่6เนี่ยเป็นโคลัมเบียพบกับโบลิเวียนะสำหรับคู่นี้เนี่ยในด้านฟอร์มการเล่นนะโคลัมเบียใน5นัดหลังที่ผ่านมานะครับในช่วงต้นปีนะที่มีการเล่นคัดฟุตบอลโลกไปแล้วเนี่ย แพ้2นัดเสมอ3นัดนะครับ ส่วนทางฝั่งของโบลิเวียนะครับชนะ1นัดเสมอ2นัดแพ้2นัดนะครับทำให้คู่นี้เนี่ยจากฟอร์มการเล่นเนี่ย ค่อนข้างสูสีกันน่าดูนะครับแต่ผมมองว่าโคลัมเบียเนี่ยเป็นต่อในเรื่องของด้านผู้เล่นมากกว่า นะครับทำให้แฮนดิแคปคู่นี้เนี่ยเป็นโคลัมเบียนะเปิดบ้านต่อโบลิเวียอยู่ที่ 2.25 นะครับตามทรรศนะบอลนะครับคุยกับโต๊ะเนี่ยแนะนำให้เลือกเชียร์บอลต่ออย่างโคลัมเบียมากกว่านะครับเนื่องจากมีผู้เล่นชั้นนำอย่างหลุยส์ ดิอาซนะครับที่ตอนนี้เนี่ยฟอร์มก็ค่อนข้างร้อนแรงนะครับหลังจากย้ายไปอยู่กับบาเยิร์นมิวนิก นะครับ และคู่สุดท้ายในค่ำคืนนี้นะครับเป็นบราซิลพบกับชิลีนะครับตอนเวลา 7:30 น.สำหรับฟอร์มการเล่น5นัดหลังที่ผ่านมานะบราซิลเนี่ยในยุคใหม่นะครับก็ต้องบอกว่าไม่ได้ ดี มากเท่าไหร่นะครับจากฟอร์มการเล่นเนี่ย5นัดนะครับชนะได้2นัดนะครับเสมอ2นัดและแพ้1นัดนะครับก็ต้องบอกว่าอย่างเจอเอกวาดอร์ก็ ไม่สามารถทำอะไรได้เลยนะครับจบกันที่0-0นะครับหรือว่าเจออุรุกวัยก็เสมอกันไปที่1-1เท่านั้น นะครับทำให้ผมมองว่าบราซิลเนี่ยอาจจะไม่ได้ดี มากไปนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมีการเปลี่ยนโค้ช นะครับและเล่นไปล่าสุดเนี่ยตั้งแต่ต้นปีทำให้ระยะเวลาล่วงเลยลงมานะครับทำให้ โค้ชหรือนักเตะต่างๆเนี่ย ฟอร์มเริ่มกลับมาเข้าที่แล้วนะครับทำให้ผมมองว่าค่ำคืนนี้เนี่ยบราซิลก็ค่อนข้างน่ากลัวส่วนทางฝั่งของชิลีนะครับ5นัดหลังที่ผ่านมาเนี่ยชนะนัดเดียวนะครับเสมอ1นัดแพ้3นัดนะครับทำให้ผมมองว่าค่ำคืนนี้เนี่ยบราซิลเนี่ยอยู่เหนือกว่าชิลีอย่างแน่นอนนะครับและตามแฮนดิแคปเนี่ยเป็นบราซิลนะเปิดบ้านต่อชิลีอยู่แค่ 1.75 เท่านั้นนะตามทรรศนะบอลคุยกับโต๊ะนะครับแนะนำให้เชียร์บอลต่ออย่างบราซิล มากกว่านะครับ เพราะดูๆแล้วเนี่ยเรื่องของผู้เล่นอย่างลาฟินยานะครับโรดิโกวินิซิอุสจูเนียร์นะครับหรือว่าจะเป็นมาติอุสคุนยานะครับตรงกลางเนี่ยมีหลายตัวเหลือเกินนะไม่ว่าจะเป็นบรูโน่กิมาไลนะครับ โจลิงตันนะครับนักเตะต่างๆนะครับที่อยู่บราซิลนะครับก็ต้องบอกว่าโลดแล่นอยู่ใน ลีก top ทั้งนั้นเลยนะครับทำให้ผมมองว่าค่ำคืนนี้เนี่ย เชลซีเนี่ยน่าจะกดชิลีไปได้นะครับในช่วงโค้งสุดท้ายก่อนจะไปเล่นฟุตบอลโลกในปีหน้านะครับ และสำหรับค่ำคืนนี้นะครับเรามาดูกันที่สรุปแนวทางฟุตบอลนะครับคุยกับโต๊ะประจำวันที่ 4 กันยายน 2568 นะครับสำหรับค่ำคืนนี้เนี่ย คุยกับโต๊ะนะครับคัดมาให้ด้วยกันทั้งหมด 7 คู่นะครับคู่แรกเนี่ยเป็นบัลแกเรียพบกับสเปนตอนตี 1:45 นะครับแนะนำเป็นบอลต่ออย่างสเปนนะครับที่แฮนดิแคปลบ 0.25 นะครับคู่ที่ 2 เป็นเนเธอร์แลนด์พบกับโปแลนด์นะครับเตะตอนเวลาตี 1:45 แนะนำเป็นรองโปแลนด์นะครับที่แฮนดิแคปบวก 1.75 นะครับคู่ที่ 3 เป็นสโลวาเกียพบกับเยอรมนีตอนตี 1:45 นะครับแนะนำเป็นบอลต่ออย่างเยอรมนีที่แฮนดิแคปลบ 1.25 นะครับและคู่ที่ 4 ในค่ำคืนนี้เนี่ยเป็นลิกเทนสไตน์พบกับเบลเยียมตอนตี 1:45 นะครับแนะนำเป็นบอลต่ออย่างเบลเยียมนะครับ ที่แฮนดิแคปลบ 4.5 นะครับถึงแม้ว่าจะต่อสูงไปหน่อยแต่ผมมองว่ามีโอกาสเป็นไปได้ค่อนข้างสูงนะครับและคู่ที่5เนี่ยเป็นอาร์เจนตินพบกับเวเนซุเอลานะตอน 6:30 นนะครับแนะนำเป็นบอลต่ออย่างอาร์เจนตินานะครับที่แฮนดิแคปลบ 1.75 คู่ที่2เนี่ยเป็นโคลัมเบียพบกับโบลิเวียนะตอน 6:30 นะครับแนะนำเป็นบอลต่ออย่างโคลัมเบียที่แฮนดิแคปลบ 2.25 นะครับและคู่สุดท้ายในค่ำคืนนี้เนี่ยเป็นบอลต่ออย่างบราซิลนะครับที่แฮนดิแคปลบ 1.75 เป็นการเจอกันระหว่างบราซิลกับชิลีตอน 7:30 นะครับยังไงค่ำคืนนี้เนี่ยคุยกับโตก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับแนวทางในค่ำคืนนี้นะครับและยังไงสำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่ชื่นชอบกันก็อย่าลืม แนวทางฟุตบอลเพิ่มเติมที่คุยกับโต๊ะเนี่ย แนะนำไว้ให้ด้วยนะครับ ใครสนใจเป็นครอบครัวเดียวกันก็สามารถดูได้ที่ description คลิปนี้นะครับยังไงค่ำคืนนี้เนี่ยคุยกับโต๊ะก็ขอตัวลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ